สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับทีเด็ดเซียนหมีขยี้บอลนะครับประจำวันเสาร์ที่ 12 ตุลาคม 2567 นะครับค่ำคืนนี้ก็มีของดีมานำเสนอกันเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันก่อนเลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับ @zeanmhee98 นะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆนะครับและที่สำคัญนะฮะเรายังมีกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะครับโดยให้ทายผลคู่หลักของเราในแต่ละวันนะครับทีมไหนยิงก่อนครับทีมไหนชนะแล้วก็จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับให้ทายลงในช่องคอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดทายถูกนะครับก็รับไปเลยนะครับสำหรับเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับก็คลิกกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับคู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างโครเอเชียกับสกอตแลนด์นะครับ ผลงานล่าสุดนะครับทีมโครเอเชียนะครับก็เอาชนะโปแลนด์มา1-0นะครับเท่ากับว่าก็เป็นการชนะมานัดแรกในรอบ 5 เกมนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 12 ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ส่วนทีมชาติสกอตแลนด์นะครับเกมล่าสุดที่แพ้ให้กับโปรตุเกสมา1-2นะครับเท่ากับว่าเป็นการแพ้มา 3 นัดติดต่อกันนะครับแล้วก็ไม่ชนะใครมา 6 เกมติดนะครับโดยในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะฮะประสบกับความปราชัยไปถึง 4 เกมนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 52 ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ฝั่งของโครเอเชียกันก่อนนะครับสลัตโกดาลิชครับวันนี้ก็ขาดผู้เล่นรายเดียวนะครับนั่นก็คือมารินปอนกราซิชนั่นเองครับที่ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่นะฮะ การจัดทัพครับก็มาในระบบ 4-3-3 นะครับก็จะมีโดมินิกลิวาโควิชนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูตามเดิมครับ แนวรับประกอบไปด้วยบอนาโซซาโจซิปซูตาโลดูเย่ชาเลตาซาแล้วก็ยอชโกกวาดิโอนะครับ แดนกลางนะครับก็จะส่งให้ตัวเก่าๆอย่างมาเตโอโควาชิชนะครับคุมเกมกับลูก้าโมดริชนะครับรวมไปถึงมาริโอปาสลิดอีกคนนึงนะฮะ ส่วนแนวรุกข้างบนนะครับก็จะเป็นการประสานงานกันระหว่างมาโกเปียชาแล้วก็ลูก้าซูชิชนะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าครับก็จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่อีกอร์มาตาโนวิชนะครับซึ่งกำลังผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับกับทางด้านไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ผู้มาเยือนกันบ้างนะครับภายใต้การคุมทัพของซิปคลาร์กนะครับไม่มีผู้เล่น 3 คนก็คือแองกัสกันนะครับเกล็กเทเลอร์แล้วก็จอห์นแม็กกินนะฮะซึ่งนักเตะเหล่านี้นะครับก็มีการบาดเจ็บมาตั้งแต่ตอนเล่นให้กับต้นสังกัดอยู่แล้วนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับ 4-2-3-1 ฮะร็อบบี้แมคครอรี่นะครับจะรับหน้าที่เฝ้าเสานะครับแนวรับ 4 คนประกอบไปด้วยแอนโทนีราวสตันนะครับแกรนท์เฮนรี่ สกอตแมคเคนนาแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันนั่นเองนะครับส่วนแดนกลางครับส่งให้บิลลี่กิลมอร์นะฮะคุมเกมกับเคนนี่แม็กลีนนะครับโดยที่แนวรุกเนี่ยนะครับริมเส้นจะเป็นเบนโดกแหละครับไรอันคริสตี้นะฮะแล้วก็ตัวความหวังสูงสุดนะครับจะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่นะฮะที่ยิงไปแล้ว 2 ประตูในเนชั่นส์ลีกฤดูกาลนี้นะฮะแล้วก็ทำไปแล้ว 1 ประตูกับ1แอสซิสต์หลังย้ายไปเล่นกับนาโปลีในศึกเกาโชเซเรียอานั่นเองนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าจะเป็นลินดอนไดเหมือนเดิมครับหัวหอกร่างยักษ์รับหน้าที่ผลิตสกอร์ครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมานะฮะปะทะกันมาทั้งหมดนี้ก็ 6 ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นสกอตแลนด์นะฮะที่ชนะไปได้ 2 ครั้งครับเสมอกันไป 3 ครั้งนะฮะแล้วก็โครเอเชียเอาชนะไปได้ 1 ครั้งนั่นเองนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับสกอตแลนด์ช่วงหลังก็ดูจะมีดีแค่ในแดนหน้าแล้วก็เรื่องของใจสู้นะครับแต่คุณภาพฟุตบอลโดยรวมนี่ดูเป็นรองพอสมควรนะครับยิ่งต้องมาเยือนด้วยแบบนี้นะฮะมองว่ามีโอกาสที่จะโดนยิงยับกลับไปครับคู่นี้แนะนำเชียร์ไปที่โครเอเชียกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 1.0 ได้เลยนะครับ คู่ต่อมานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ใหญ่สำหรับค่ำคืนนี้เลยนะครับการเจอกันระหว่าง โปแลนด์กับโปรตุเกสนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ผลงานล่าสุดนะครับโปแลนด์แพ้ให้กับโครเอเชียมา0-1นะครับก็เป็นความปราชัยนัดที่ 3 ในรอบ 5 เกมหลังนะครับโดยที่ 5 นัดล่าสุดนี้ก็ชนะได้แค่นัดเดียวนะครับปัจจุบันนี้รั้งอยู่ที่อันดับ 30 ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ขณะที่ทีมชาติโปรตุเกสนะครับเกมล่าสุดเอาชนะสกอตแลนด์มาได้2-1นะครับก็เป็นการชนะมา 2 นัดติดต่อกันนะครับโดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ชนะใครใน 90 นาทีเป็นเวลามา 3 เกมติดต่อกันแล้วนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 8 นะครับของตาราง FIFA World Ranking นั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่โปแลนด์นะครับของมิชาลโพรเบียสนะครับวันนี้ก็ขาดผู้เล่นรายเดียวครับนั่นก็คือมาเตอุส วิเทสกานะฮะที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับมาในระบบ 3-5-2 นะครับจะมีลูคัส สโครุปสกี้นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับแนวรับ 3 เซนเตอร์นะฮะก็จะประกอบไปด้วยพาเวล ดาวิดอฟวิชนะครับยานเบดนาริกแล้วก็เซบาสเตียน วาลุคีวิชนั่นเองครับ แดนกลาง 3 ประสานครับส่งให้คาชเปอร์อูบานสกี้นะฮะเดินเกมร่วมกันกับเปียโตเซลินสกี้แล้วก็เซบาสเตียนซีมานสกี้นะครับโดยที่วิงแบ็กสองข้างจะใช้เป็นนิโคลาซาเลฟสกี้กับยาคุบคามินสกี้นั่นเองครับ ส่วนคู่หน้าครับก็เป็นตัวหลักเลยนะครับนั่นก็คือคริสตอฟพิออนติกนะครับกับทางด้านของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะฮะที่ยิงไปแล้ว 16 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ในทุกรายการฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับ ด้านโรเบโต มาร์ติเนสนะครับขาดผู้เล่นบาดเจ็บรายเดียวครับนั่นก็คือกอนโซ อินาซิโอนะฮะปราการหลังจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนั่นเองนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับ 4-3-3 ฮะดิโอโก คอสตาจากปอร์โตเฝ้าเสาตามเดิมครับแนวรับประกอบไปด้วย ดิโอโก ดาโลนะครับรูเบน ดิอาส อันโตนิโอ ซิลวาแล้วก็นูโน เมนเดสนะครับด้านกลางครับส่งให้เบราโด ซินวานะครับขับเคลื่อนเกมกับบรูโน่ ไฟนันส์นะครับโดยจะมีชูเอา ปาลินยาครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะส่วนแนวรุกครับริมเส้น2ฟากเป็นราฟาเอล เลอากับคณะของดิโอโก โชตานะฮะส่วนหัวหอกตัวเป้าครับก็จะเป็นคริสเตียโน โรนัลโดนะครับที่ยิงไปแล้ว10 ประตู1แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดที่13 ครั้งด้วยกันนะครับก็เป็นโปรตุเกสที่ทำได้ดีกว่าแหละครับจากการชนะไปได้6 ครั้งนะครับเสมอกัน4 นัดแล้วก็เสียท่าให้กับโปแลนด์ไป3 เกมนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับโปรตุเกสก็ไม่แพ้ให้กับโปแลนด์เลยนะครับในการดวลกัน5 ครั้งหลังสุดทุกรายการนั่นเองครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับโปแลนด์ยังคงหาความแน่นอนไม่เจอครับเป็นทีมที่คุณภาพเกมรับต่ำมากครับแม้ว่าเกมรุกจะมีของก็แล้วแต่ด้านโปรตุเกสครบเครื่องกว่าครับมองว่ามีโอกาสที่จะชนะได้ไม่ยากครับก็มองว่าจะสามารถบุกมาชนะได้ตามเรท 1.0 เลยนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติเซอร์เบียกับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ผลงานล่าสุดนะครับเซอร์เบียเสียท่าให้กับเดนมาร์กมา0-2นะครับเท่ากับว่าตอนนี้นี่ก็สะกดคำว่าชนะไม่เป็นมา5 เกมแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะยิงประตูคู่ต่อสู้ไม่ได้เลยนะครับในการดวลกัน3นัดหลังนะครับปัจจุบันเนี่ยรั้งอยู่ที่อันดับ35ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ขณะที่ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับเกมล่าสุดที่แพ้ให้กับทางด้านของทีมชาติสเปนมา1-4เลยนะครับเป็นการแพ้มา2นัดติดต่อกันนะฮะแล้วก็ไม่ชนะใครมา3เกมติดนะครับ5นัดหลังสะกดคำว่าชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ15ของตาราง FIFA World Ranking นั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ฝั่งของเซอร์เบียนะฮะของดราแกน สตอยโควิชนะครับก็ขาดผู้เล่นรายเดียวนั่นก็คือลูก้าโยวิชนะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผลต่อการจัดทัพอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับในระบบ 3-4-2-1 นะครับก็จะมีเปแดกไรโควิชครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับแนวรับ3เซนเตอร์ประกอบไปด้วยสตานิยาพาฟโลวิชนิโคล่ามิเลนโควิชแล้วก็สตานิยาเอราโควิชนะครับแดนกลางครับส่งให้ซาซาลูคิชคุมเกมกับมิไฮโลอิลลิชนะครับโดยที่วิงแบ็ก2ข้างครับก็จะเป็นสัมปทานของเวลโกเบียมานเซวิชแล้วก็คอสตานาเดลโควิชนั่นเองนะครับ ส่วนแนวรุกครับก็จะมีอันเดรียซิปโควิชนะครับเดินเกมร่วมกันกับลาซาซามาสิตนะฮะส่วนหัวหอกตัวเป้าครับก็จะฝากความหวังเอาไว้ที่จอมแกร่งอย่างอเล็กซานดรามิโตรวิชนั่นเองนะครับ ด้านมูรัตยาคินนะครับนายใหญ่ของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับก็เตรียมที่จะจัดทัพลงสนามในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยจะมีเกรกอร์โคเบลจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยลิคาโดโรดิเกสมานูเอลอากานจีแล้วก็นิโกเอลเวดีนะครับ ส่วนแดนกลางครับก็จะมีกรานิตชาก้ากัปตันทีมนะฮะเล่นร่วมกันกับเรโมฟอยเลอร์นะครับวิงแบ็กสองข้างเป็นมิเชลอาเบเชอร์นะครับแล้วก็เบเซียโอเมการิชนะครับโดยที่แนวรุกก็จะมีรูเบนวากาสกับเซกี้อัมดูนี่นะครับ ส่วนกองหน้าตัวเป้าก็จะใช้เป็นบริวเอมโบโลรับหน้าที่ในการพลิสกอร์นั่นเองนะครับ คู่นี้นะครับเคยดวลกันมา 2 ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ที่ชนะไปได้ทั้ง 2 เกมเลยนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นการเจอกันของ 2 ทีมที่กำลังฟอร์มแย่เลยนะครับแต่เมื่อวัดกันแล้วเนี่ยนะฮะสวิตเซอร์แลนด์ยังดูเล่นมีอนาคตกว่านะครับเกมรุกยังมีตัวทีเด็ดมากกว่าครับแดนกลางก็แข็งแกร่งนะฮะมองว่ามีโอกาสที่จะบุกมาเก็บชัยชนะกลับไปได้แล้วครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะฮะก็แนะนำเลยนะครับต้องเชียร์ไปที่ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับกับเรทเสมอเสมอนั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับยังคงอยู่กันที่ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติสเปนกับเดนมาร์กนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของทีมกระทิงดุนะครับแล้วก็เจ้าของแชมป์ยูโรล่าสุดนะฮะก็ถล่มเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์มาถึง4-1เลยนะครับเป็นการชนะมา10จาก11เกมหลังสุดทุกรายการนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ3ของตาราง FIFA World Ranking นั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ฝั่งของเดนมาร์กกันบ้างนะครับเกมล่าสุดเอาชนะเซอร์เบียมา2-0นะครับเป็นการชนะมา2นัดติดต่อกันแบบที่ไม่เสียประตูด้วยนะครับปัจจุบันครับรั้งอยู่ที่อันดับ20ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ทีมชาติสเปนครับซึ่งก็ยังอยู่ภายใต้การคุมทีมของหลุยส์เดลาฟวนเต้เหมือนเดิมนะครับสภาพทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่มีโรดี้ที่เจ็บยาวนะครับเช่นเดียวกันกับดานี่กบักคาวนะฮะรวมไปถึงนิโก้วิลเลียมส์นะครับที่ก็เป็นทีเด็ดอีกหนึ่งทีเด็ดเลยนะครับในช่วงยูโรที่ผ่านมานะครับอีกคนที่จะเล่นไม่ได้ในวันนี้นะฮะก็คือโรแบงเลอนอร์มังนะครับปราการหลังจากแอตเลติโกมาดริดนะครับพวกนี้มีปัญหาสภาพร่างกายทั้งหมดเลยนะครับ ไปดูกันที่ การจัดทัพนะฮะทีมชาติสเปนก็จะมาในระบบ 4-3-3 ครับก็จะมี ดาบิดรายารับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเปโดปอโรนะครับเปากูบาซี่ครับอาร์มลิกลาปอกแล้วก็อเล็กซ์กรีมาโดนั่นเองนะครับ แดนกลางครับก็จะเป็นฟาเบียนรูอิสนะครับเดินเกมร่วมกันกับมาร์ตินซูบิเมนดี้ที่วันนี้จะได้รับสัมปทานมิดฟิลด์ตัวรับแทนที่ของโรดี้นะครับอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นเปดีนะครับส่วนแนวรุกข้างบนครับก็จะใช้เป็นเยเรมี่ปีโน่นะครับเล่นแทนที่ของนิโก้วิลเลียมส์ครับอีกฟากก็เป็นลามินยามาเหมือนเดิมครับโดยที่หัวหอกตัวเป้าก็จะเป็นอัลบาโรโมราตารับหน้าที่ในการผลิตสกอร์นั่นเองนะครับ ไปดูทางฝั่งของเดนมาร์กกันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ภายใต้การคุมทีมของมาร์ตินวิกฮอชนะครับยังไม่ได้มี กุนซือที่ถูกแต่งตั้งมาคุมแบบถาวรนะครับหลังจากที่การจากไปของคาสเปอร์ฮูมันนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับก็จะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยจะมีแคสเปอร์ชไมเคิลรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับแนวรับ3เซนเตอร์ประกอบไปด้วยรัสมุสคริสเตนเซน ยานนิกเวสเตอร์การ์ดแล้วก็โยอาคิมแอนเดอร์เซนนะครับ แดนกลางครับก็จะมีเปียร์มิลฮอยเบิร์กนะครับคุมเกมร่วมกันกับมอร์เทนฮูมันนะครับโดยที่วิงแบ็กสองข้างใช้เป็นวิกเตอร์คริสเตียนเซนนะครับกับทางด้านของอเล็กซานเดอร์บาร์นะฮะแนวรุก2คนครับเป็นมิเกลดามสการ์ดกับอัลเบิร์ตกรอนเบกนะครับส่วนหัวหอกตัวเป้าจะใช้ความเก่าของยูซุฟโพเซนในการผลิตสกอร์นั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดนี้18 ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นสเปนที่ชนะไปได้13 ครั้งนะครับเสมอกัน2ครั้งนะครับแล้วก็เสียท่าให้กับเดนมาร์กไป3เกมนั่นเองนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเดนมาร์กกำลังเล่นได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดยชนะมา2เกมแบบที่ไม่เสียประตูด้วยครับ สเปนสภาพทีมไม่ค่อยดีนะฮะในช่วงเบรกทีมชาติหนนี้นะครับเฉพาะอย่างยิ่งการหายไปของโรดี้แล้วก็กาบาคาวนะครับเป็นตัวเก่าแล้วก็ตัวสำคัญเลยนะครับมองว่า ความดุดันความร้ายกาจของสเปนเนี่ยจะลดลงไปพอสมควรนะครับเลยมองว่ามีโอกาสที่พวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถยิงเดนมาร์กที่กำลังเล่นเหนียวได้แบบขาดลอยกระจุยกระจายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะก็แนะนำเลยนะครับต้องเชียร์ไปที่เดนมาร์กครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 1.25 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศไปดูกันที่ฟุตบอลลีกกันบ้างนะครับซึ่งในเบรกทีมชาตินี่ก็ต้องไปลุ้นกันที่ฟุตบอลลีกเล็กๆของประเทศอังกฤษกันนะครับคู่นี้ก็เป็นตัวแทนจากลีกวันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างครอรี่กับทางด้านของชูสบรูรี่นั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับทางด้านของครอรี่นี่เสียท่าให้กับ AFC วิมเบิลดันมา3-4นะครับซึ่งนั่นคือความปราชัยนัดที่5ติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพวกเขาสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมา9เกมแล้วนะครับปัจจุบันครับผ่าน9นัดเก็บมาได้7คะแนนนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ21ของตารางลีกวันอังกฤษนะครับ ขณะที่ชูสบูรี่นะครับเกมล่าสุดโดนเบอร์มิงแฮมถล่มมาถึง4-0นะครับแต่ว่าก็ไม่ชนะมา7นัดติดต่อกันนะครับเป็นการแพ้ถึง4เกมด้วยกันนะครับ10นัดเก็บมาได้5คะแนนครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ22ของตารางลีกวันอังกฤษนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ครอรี่ของโรเบิร์ตเอลเลียตนะครับวันนี้จะไม่มีดิออนคอนรอยนะครับซึ่งก็เป็นผู้เล่นบาดเจ็บเพียงคนเดียวในกลุ่มกำลังตอนนี้นะครับ การจัดทัพครับในระบบ 3-4-2-1 ครับก็จะมีโจโจ้วาโลคอตนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับ3เซนเตอร์ประกอบไปด้วยโทบี้มาลาคีจอยมูเคนาแล้วก็จอร์จฟลินนะครับ แดนกลางครับส่งให้เจวิลเลียมส์นะฮะ เดินเกมคู่กันกับแบรดลีย์อิบราฮิมนะครับวิงแบ็กสองข้างใช้เป็นเชเรมี่เคลลี่กับแฮร์รี่ฟอสเตอร์นะครับ โดยที่แดนหน้านะฮะตัวรุกจะเป็นจูเนียร์คินเทียนากับโรแนนดาซี่นะฮะส่วนหัวหอกตัวเป้าครับก็จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่วิลสวอนนั่นเองนะครับ ขณะที่พอลเฮิร์สนะครับนายใหญ่ของชูสบูรี่นะครับก็ขาดโจชัวคาโยเด้คนเดียวละครับที่เดี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ การจัดทัพครับ 3-4-1-2 ฮะมีโทบี้ซาวินครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับ3เซนเตอร์ประกอบไปด้วยมอร์แกนฟีนี่แอรอนเปียร์แล้วก็จอชฟีนี่นั่นเองนะฮะ แดนกลางครับมีฟุนโซโอโจนะครับคุมเกมกับจอร์แดนรอสซิเตอร์ครับวิงแบ็กสองข้างใช้เป็นจอชเนิร์ดกับทางด้านของอเล็กซ์กิลเรียตนะครับมิดฟิลด์ตัวทำเกมครับก็จะเป็นจอร์แดนชิปลีย์นะฮะส่วนคู่หน้าครับก็จะเป็นการประสานงานล่าตะข่ายกันระหว่างจอชมาควิสกับทางด้านของจอชลอยนั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดนี้6ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นชูสบิรีที่ชนะไปได้2เกมนะครับเสมอกัน3นัดครับแล้วก็เสียท่าให้กับทางด้านของครอรี่ไป1เกมนั่นเองนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับคอรี่อาการโคม่าหนักมากนะฮะเพราะว่าแพ้มา5เกมติดต่อกันแถมเกมรับก็เสียประตูเยอะด้วยนะฮะ ด้านชูซูรี่อาจจะไม่ได้ฟอร์มแจ่มอะไรมากมายครับแต่มองว่ามีดีพอที่จะสามารถยื้อแต้มกลับไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับต้องเชียร์ไปที่ชูสบูรี่นะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 0.25 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับยังคงอยู่กันที่โปรแกรมลีกวันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างปีเตอร์โบโรกับรอเตอร์แฮมนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ผลงานล่าสุดนะครับปีเตอร์โบโรเอาชนะสตีฟเนตมา2-0นะครับเป็นการชนะมา2นัดติดต่อกันแล้วนะครับผ่าน10นัดครับเก็บมาได้14คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ14ของตารางลีกวันอังกฤษนะครับ ส่วนทางด้านของรอเตอร์แฮมนะครับเกมล่าสุดนี้ลงสนามในฟุตบอล EFL Trophy มานะครับเอาชนะนิวคาสเซิล U21 มา3-1นะครับเป็นการชนะมา3นัดติดต่อกันในทุกรายการนะครับผ่าน10นัดในลีกวันนะครับเก็บมาได้13คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ17ของตารางนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นปีเตอร์โบโรนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ภายใต้การคุมทีมของดาเรนเฟอร์กูสันนะครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเซอร์เล็กเฟอร์กูสันนั่นเองนะครับวันนี้ครับขาดผู้เล่น2คนนะฮะนั่นก็คือริโออาเดบิซี่นะครับกับโมฮามาดูซูโซโฮนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ การจัดทัพในวันนี้นะครับในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็จะมีเจสเตียครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับประกอบไปด้วยแซมเคอร์ติสเอ็มมานูเอลเฟนันเดสออสการ์วาลินแล้วก็แจ็คสปาร์คส์นะครับ แดนกลางครับส่งให้โดเนโอไบรอันเบรดี้นะครับกลุ่มเกมร่วมกันกับอาชีคอลลินส์ครับแนวรุกก็จะมีมาลิกมาเทอร์ซิลนะครับเชียนเฮสนะฮะแล้วก็ตัวความหวังสูงสุดจะเป็นควาเม่โปกูนะฮะเจ้าของผลงาน 6 ประตูกับอีก1แอสซิสต์ทำเกมอีกฟากหนึ่งของทางริมเส้นนะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางด้านของริกกี้เชดโจนนะครับรับหน้าที่ผลิตสกอร์นั่นเองนะครับ ด้านฝั่งผู้มาเยือนนะครับรอเตอร์แฮมของซีฟอีแวนส์นะครับก็ไม่มีปัญหาในการจัดทัพเลยนะครับเตรียมที่จะส่งทีมลงสนามในระบบ 4-3-3 ครับก็จะมีแคมรอนดอสันนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยโจลัฟเฟอร์ตี้นะครับแคมรอนฮัมฟรีสเจมี่แม็กคาร์ดนะครับแล้วก็ริสเจมนั่นเองนะครับแดนกลาง 3 คนครับก็จะเป็นโจพาวนะฮะฮาคีมโอดอฟฟินแล้วก็คริสเตฮีนะครับส่วนแนวรุกนะครับ ก็จะมีแซมนอมเบนะครับแล้วก็มาลิกวิกนะครับเล่นริมเส้น2ฟากนะฮะส่วนกองหน้าครับก็จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่จอห์นสันคลาร์กแฮร์ริสนะครับ เจ้าของผลงาน 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์นั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมด 24 ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นปีเตอร์โบโรที่ชนะไปได้ 9 ครั้งนะครับเสมอกัน 7 นัดนะฮะแล้วก็รอตเตอร์แฮมชนะไปได้ 8 เกมนั่นเองนะฮะ แต่ว่าปีเตอร์โบโรเนี่ยนะครับก็เชื่อผลงานช่วงหลังค่อนข้างดีครับในการเจอกับรอตเตอร์แฮมนะฮะเพราะว่าเปิดบ้านเอาชนะมาได้ถึง5จาก6เกมหลังเลยนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับรอตเตอร์แฮมผลงานกำลังดีก็จริงนะครับแต่เมื่อออกนอกบ้านนี้ก็ยังถือว่าไว้ใจไม่ได้นะครับปีเตอร์โบโรกำลังติดเครื่องแล้วนะครับแล้วก็สถิติการดวลกันในบ้านช่วงหลังก็ถือว่าดูดีด้วยนะครับชนะมา5จาก6เกมหลังแบบนี้นะฮะมองว่าจะสามารถเช็คบิลไปได้ในที่สุดครับข้อคู่นี้ให้เชียร์ไปที่ปีเตอร์โบโรเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.25 นั่นเองนะครับ คู่สุดท้ายนะครับขอพาไปลุ้นกันที่ฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นการเจอกันระหว่างโคลัมบัสครูกับทางด้านของนิวอิงแลนด์เรฟโวลูชั่นส์นั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับโคลัมบัสครูเอาชนะฟิลาเดลเฟียยูเนียนมา3-2นะครับเป็นการสุดหยุดสถิติไร้ชัยเอาไว้ที่ 3 นัดติดต่อกันนะครับ32 นัดเก็บมา 60 คะแนนนะครับรั้งรองจ่าฝูงของฝั่งตะวันออกนั่นเองนะครับ ขณะที่นิวอิงแลนด์เรฟโวลูชั่นนะครับเกมล่าสุดแพ้กับ DC United มา1-2นะครับเป็นการแพ้นัดที่ 3 ในรอบ 4 เกมหลังนะครับผ่าน 32 นัดเก็บมา 31 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 14 ของฝั่งตะวันออกนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่วิลฟริดนองซี่นะครับก็วันนี้จะขาดซีเฟนมูเรรานะครับอีวานบุชแล้วก็ชอนซาวาสกี้นะครับที่มีปัญหาสภาพร่างกายทั้งหมดนะครับขณะเดียวกันครับ พาทริกชูนิโคลัสฮาเกนโมเมดฟาซี่ตาฮาฮาบูนนะครับแล้วก็คูโชเอเดนเดสพวกนี้เนี่ยเดินทางไปรับใช้ทีมชาตินะครับไม่สามารถเล่นได้ในเกมนี้นะฮะ การจัดทัพครับ 3-4-2-1 นะครับจะมีอับราฮัมโรเมโรรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยมาเทอามุนเซนนะครับรูดี้กามาโชซีเฟนมูเรราเลยครับส่วนแดนกลางครับมีดาริงตันนักเบ้นะครับคุมเกมกับดีแลนชัมโบสนะครับโดยที่วิงแบ็กสองข้างจะเป็นแม็กซ์อาร์เทนนะครับกับทางด้านของอันเดรสเอเรรานะครับส่วนตัวรุกก็จะส่งให้ดิเอโกรอซี่นะครับประสานงานกับยาเกน รุสเซลโรนะครับส่วนหัวหอกตัวเป้าครับก็จะเป็นสัมปทานของคริสเตียนรามิเรสนะครับที่ทำไปแล้ว 8 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับ ด้าน New England Revolution นะครับตอนนี้อยู่ภายใต้การคุมทีมของคาเลบพอตเตอร์นะครับก็วันนี้จะไม่มีทางด้านของโทมัสชานคาเลนะครับคาเลสกิลแล้วก็วิลแซนส์นะฮะที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงแก๊งที่ไปเล่นให้กับทีมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเพตันมิลเลอร์นะครับอัลฮัสซานยูซูฟซาเวียอาเรกาแล้วก็อัสเมียบายลักทาเลวิชนั่นเองครับ การจัดทัพวันนี้ครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะฮะก็จะมีอัลยาชอีวาชิชนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยนิกลิมาเดฟรอมนี่ทิมพาร์เกอร์แล้วก็แบรนดอนบายนะครับ มิดฟิลด์คู่กลางครับก็จะส่งให้มาร์คอันโทนีเคนะครับคุมเกมร่วมกันกับแมตต์พอลสเตอร์นะครับ โดยที่ตัวรุกนะครับก็จะเป็นดีแลนบอเรโรนะครับกาเลตคิวลูก้าลันโกนี่นะฮะโดยที่ความหวังสูงสุดนะครับก็จะฝากเอาไว้ที่จาโคโมวาริโอนี่นะครับที่ฤดูกาลนี้เนี่ยตะบันไปแล้วถึง12ประตูกับอีก1แอสซิสต์ด้วยกันนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะครับก็ปะทะกันมาทั้งหมดอีก91ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นทางด้านของโคลัมบัสครูนะครับที่ชนะไปได้42นัดนะครับเสมอ21นัดแล้วก็เสียท่าให้กับนิวอิงแลนด์ไป28เกมนั่นเองนะฮะ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับโคลัมบัสครูนี่ในบ้านถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้ครับถ้าไม่เจอทีมอาวุธหนักๆจริงก็เอาอยู่แล้วครับด้านนิวอิงแลนด์นี่แพ้นอกบ้านมา4เกมติดต่อกันแล้วแบบนี้นะครับมองว่าโดนเช็คบิลกลับไปอย่างแน่นอนครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่โคลัมบัสครูนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 1.5 นั่นเองนะครับ สรุปทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับก็ขอมองกันไปที่โครเอเชียนะครับโปรตุเกสสวิตเซอร์แลนด์เดนมาร์กครอรี่ปีเตอร์โบโรแล้วก็โคลัมบัสครูนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับ @zeanmhee98 นะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆทุกๆวันเลยนะครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะครับโดยให้ทายผลคู่หลักของเรานะครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะแล้วก็จบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับให้ทายลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าทายถูกนี่ก็รับไปเลยนะครับสำหรับเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับรับรองว่าถูกใจแฟนบอลแน่นอนครับคลิกกันเข้ามาเยอะๆนะครับ